สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวาสนาพารวยเลขเด็ดเลขดังนะคะ ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินมีแนวทางนะคะที่เข้าในงวดก่อนนะคะ มีของแอดหมาน้อยคอยรักนะคะซึ่งในงวดก่อน เข้าในชุดบนนะคะ359นะคะ ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์67นะคะ และก็มีนะคะของ ฝันเป็นจริงนะคะในชุด2ตัวท้ายนะคะ ซึ่งงวดก่อนเข้าในชุด2ตัวนะคะ และยังมีของ9เซียนนะคะซึ่งในงวดก่อนนะคะเข้าในชุด3ตัวบนนะคะ ค่ะแอดมินจะมานำเสนอในคลิปนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะคำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะเรามาดูแนวทางแรกกันเลยนะคะของ หมาน้อยคอยรักนะคะ เรามาดูนะคะในชุดบนนะคะ ในชุด2ตัวบนนะคะในงวดวันที่1มีนาคม67นะคะ ในชุดบนนะคะจะเน้น2ตัว ก็คือ63 64ลองนะคะ73 74เรามาดูในชุด3ตัวบนกันนะคะ663 664 673และ674นะคะ ค่ะเรามาดูใน ชุด2ตัวล่างนะคะของหมาน้อยคอยรักในงวดวันที่1มีนาคม67นะคะ ชุด2ตัวล่าง จะเน้นนะคะ66 69ชุดรองนะคะ67 78ในชุดสรุปนะคะของหมาน้อยคอยรักจะเน้นที่ตัวเดียวนะคะก็คือ66นะคะตัวเดียวในงวดวันที่1มีนาคม67นะคะ ค่ะซึ่งในงวดก่อนนะคะในงวดวันที่16กุมภาพันธ์67นะคะ ของหมาน้อยคอยรักนะคะ จะให้เข้านะคะในชุด3ตัวนะคะเข้า ในคู่โต๊ดนะคะชุด3ตัว ก็คือ359นะคะและยังเข้าในชุด2ตัวนะคะ95นะคะที่ ของแอดเขาเน้นนะคะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูแนวทางของฝันเป็นจริงนะคะ ในงวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 67นะคะ จะให้เข้านะคะแต่จะเข้าในชุด รางวัลที่1นะคะเป็น ใบสุดท้ายนะคะที่ ให้มานะคะ ส่วนในคลิปนี้นะคะแอดจะนำเสนอ ในชุดเลขท้าย2ตัวนะคะ ในงวดวันที่1มีนาคม67นะคะของฝันเป็นจริง ก็จะให้เลขชุดเลขท้าย2ตัวนะคะมา ก็จะมี09 14 19นะคะที่ตัวที่น่าจะมานะคะก็คือ14และ19นะคะ ยังไงก็ลองตามดูนะคะเพื่อใช้เป็นแนวทางนะคะ และขอขอบคุณข้อมูลนะคะจาก ของฝันเป็นจริงนะคะที่นำมาแบ่งปันนะคะ ค่ะแนวทางต่อมานะคะเรามาดูแนวทางของ9เซียนนะคะ แอดเพิ่งไปเจอมานะคะ ซึ่งในงวดก่อนนะคะของ9เซียนจะให้เข้านะคะเข้า ทั้งตัวเด่น และตัวจับชุด3ตัวนะคะให้มาตัวเดียวนะคะ935นะคะที่เข้า ค่ะเรามาตามต่อในงวดนี้นะคะงวดวันที่1มีนาคม67นะคะ ในชุดของ9เซียนนะคะก็จะให้เลขเด่นนะคะก็คือ เลข7นะคะและยังจับชุดนะคะ3ตัวมาให้นะคะ ก็คือ971นะคะของ9เซียน ค่ะก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะจาก9เซียนด้วยนะคะ ที่นำมาแบ่งปันนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ค่ะสำหรับทางช่องวาสนาพารวยนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC และผู้ที่เข้ามาชมทุกท่านนะคะ และขอบคุณแนวทางดีๆจากทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะที่มาแบ่งปันนะคะ สำหรับทางช่องวาสนาพารวยนะคะก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณนะคะ